ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ช็อกโลกอีกอย่างหนึ่งกลับมาเมืองไทยบ้างนะคะ เมืองไทยก็มีข่าวน่าเศร้าอีกข่าวหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อือหือ
เป็นข่าวของน้องน้ำหนึ่งนะคะ หรือว่าน้องน้ำมนต์นั่นเองที่เป็นมะเร็งนะคะ น้องคนที่สวยๆที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น
ชิดกว่า
พี่
เจ้าของวลี
ชมอ่
เจ้าของ
ฮิต
า
ฉายานะคะ ที่บอกว่าชิดกว่าชม
อื
เป็นโฆษณายกทรงแบรนด์ดัง
ม เอ๊ะแต่เราเพิ่งเห็นโฆษณานี้เมื่อไม่นานนี้เองนะ
ก็เพิ่งออกมา
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่นานจริงๆนะคะ ชิดกว่าชมเนี่ยนะคะ
ใช่ น่าเสียดายเนาะ
ก็ชื่อน้องน้ำหนึ่งนะคะ เป็นพิธีกรรายการสปอร์ต CMC ทางช่อง GMM1 นั่นเองนะคะ ที่โฆษณาสวยด้วยนะ
ค่ะสวย
สวย
ค่ะ
สวยอืม
ด้วย ในข่าวบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเนื้องอกที่บริเวณปอด ทางด้านขวานะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นมานานแล้วแหละ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ตัว
อืม
มารู้ตัวอีกทีคือเป็นหนักแล้วเป็นเนื้องอก
อือหือ
เป็นมะเร็งอย่างรุนแรงเป็นเนื้อร้ายนั่นเองใช่ก็
เป็นมะเร็งระบบประสาท
เรียกว่ารู้ตัวก่อนนั้นแค่1เดือนนะคะเพราะว่า1เดือนเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ใช่
หลังจากนั้น พอเนื้องอกเนี่ยลุกลามใหญ่โตไปคุณแม่ก็เลยออกมาโพสต์
ใช่ค่ะ
Facebook ให้เพื่อนๆ แฟนเพจรู้นะคะ ว่าตอนนี้น้องน้ำหนึ่งก็ได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างสงบไปแล้วนะคะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็แสดงความ
แสดงความเสียใจค่ะ
ใช
เสียใจด้
่
นะคะ
วยนะคะ กับสำหรับแฟนคลับของน้องด้วยนั่นเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ทางด้านอาจารย์แพทย์บ้างค่ะ อาจารย์แพทย์ค่ะ จับมาได้เลยคะ
ลูกแก้วของเทพยานุสนะคะถ้ายานุสเนี่ยเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเขาเรียกว่าการเปลี่ยนถ่ายหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอันนี้คือน้องน้ำหนึ่งเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนถ่ายภูมิแล้วล่ะจากภูมินี้ไปสู่อีกภูมิหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้ามองถึงในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะคะปีนี้เป็นปีที่เขาเรียกน้องน้ำหนึ่งเกิดปีวันที่7มีนา
เกิดวันที่ 7อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
2532 นะคะซึ่งดูแล้วปีนักษัตริย์ปีนี้ก็คือปีมะเส็งนั่นเองนะคะซึ่งปีนี้เป็นปีค่อนข้างชงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็คือชงในเรื่องของสุขภาพเต็มๆเลย
อ
นะคะแล้วก็มืองแล้วว่าน้องน้ำหนึ่งเนี่ยน่าจะทำงานเยอะเพราะว่าเห็นได้ว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาเลยไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ประกอบกับร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็คือสะสมมาเป็นระยะเวลานานมันก็เลยทำให้ปะทุขึ้นมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเจ็บป่วยแบบกระทันหัน
ม ใช่ ค่ะ
นะโดยคาดไม่ถึงอันนี้ก็ส่งผลในเรื่องของดวงด้วยว่าดวงน้องเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการชงปีนี้อย่างรุนแรง
อืม ค่ะ อาจารย์เดียบ้างดีกว่า น้องน้ำหนึ่งถึงคาดหรือยัง
คือจากไพ่นะคะที่อาจารย์จับเนี่ยเขาจะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญกับเป็นไพ่ราชาทั้งสองใบซึ่งหมายถึง
อายุ 24 เองอะ ค่ะ
ถ้าถามว่าถึงคาดไหมถึงแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆการเปลี่ยนภพภูมิของเขาเขาจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยนะแล้วก็ด้วยปีนี้อย่างที่บอกค่ะการเกิดในวันที่7ของเขาซึ่งก็เพียงเพราะว่าปีนี้เป็นปีดาวราหูมัน7กับ8มันเป็นไม่มีใครคาดคิดเลยล่ะว่าเขาจะเป็นแบบนี้แล้วเพียง1เดือนอ่ะเขาก็ลาไปแล้วก็คือมันเป็นสาเหตุของโรคที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้เขาจากไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
มันอาจจะมองเหมือนว่าเป็นเรื่องร้ายนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการจากไปครั้งนี้ของน้องน้ำหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ยังผลดีคือชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแล้วก็คุณแม่ของเขาอะค่ะถ้าเกิดจากไพ่นะหนึ่งเหรียญ อาจารย์มองว่าคุณแม่จะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างสูงค่านะคะอย่างที่บอกว่าการจากไปเนี่ย
อืม ค่ะ
น้องน้ำหนึ่งเขาได้สร้างอะไรไว้ให้เยอะแล้วก็เขาจะห่วงในเรื่องนี้ของคุณแม่แต่ว่าหลังจากเนี้ยสิ่งที่คุณแม่จะได้รับอะโอเคว่าถึงแม้จะสูญเสียลูกสาวคงไม่มีใครมีความสุขแต่ว่าคุณแม่ได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองเดี๋ยวจะคอยดูนะคะอืม
อืม ค่ะ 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 อย่าง ให้ทายตามหลักความเป็นจริงก็อย่างเช่น
อืม
คุณน้องน้ำหนึ่งเนี่ยเขาทำงานเยอะแล้วก็เสียชีวิตกระทันหันด้วยนะคะก็คือจากไปเร็วอาจจะมีในส่วนของเงินว่าจ้างที่เคย
ค่ะ
อืม
ทำงานไว้แล้วยังไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
หรือจะเป็นเงินประกันอะไรอย่างนี้ก็ได้
เงินประกันชีวิตที่ทำไว้ให้คุณแม่ก็ได้อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่ามีความเป็นไปได้อย่างนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องน้ำหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆของน้องด้วย
ค่ะ
แต่เห็นว่าคุณแม่เขาบอกว่าเชื่อเรื่องโชคลางเหมือนกันนะเพราะไปเปลี่ยนชื่อจากน้ำหนึ่งเป็นน้ำมนต์
นะคะ อ่า เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำมนต์
นะ
แต่ไป
เรื่องของป่วยเนี่ยแหละอาการป่วย
เพราะ ใช่พออาจารย์มาเช็คดูน้ำมนต์เนี่ยได้15ก็ถือว่าอยู่ในชื่อที่ดีแต่
ค่ะ แต่อาจจะ
แต่
พอน้ำ
ช้าไป
ดวงเขา
หนึ่ง
หน่อย
ถึงแล้ว
น้ำหนึ่งเนี่ยใช้มานานแล้วค่ะน้ำหนึ่งเนี่ยได้26อิทธิพลของมันมีเลข8แฝงอยู่นะ
อืม อื
อืมค่ะ
นะคะมันก็เลยส่งผลทำให้แบบมีปัญหาหรือมีโรคภัยแบบไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้น
ม ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ
ค่ะ
มาถึงข่าวที่น่ายินดีกันบ้าง โอ้โห ข่าวเศร้าไป3 ข่าวแล้วนี่หดหู่มากเลยนะคะ
อืม
เรื่องของคุณยาย่าหญิงบ้าง ก็วันนี้ที่รอคอยเลยนะคะ ตอนนี้ชีวิตก็แฮปปี้สมหวังแล้วก็โกอินเตอร์
อืม
ใช่
ด้วยนะคะสำหรับยาย่าหญิงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกแถวหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยจากภาพยนตร์ที่ไปเล่นที่เมืองนอกอะนะคะ
อืม
ค่ะ
เรื่อง Only God Only God Forgive นะคะ รับคำท้าจากพระเจ้านั่นเองนะคะ
อืม
ก็โอ้โหล่าสุดไปเทศกาลหนังเมืองคานมา อันนี้ก็
โอ้
สวยม
เป็นที่
อาจารย์ชอบ
าก
ฮือฮา
มากเลยนะที่เขา
ใช่ค่ะ
สวยแล้วก็ไหว้
แบบ ไหว้อย่างสวยงามอืม
นำความเป็นไทยไปโกอินเตอร์นั่นเองนี้คือ
เหมือนเขาเปลี่ยนบุคลิกเลยนะ
ใช่หน้าตาโอ้โห
ค่ะ
อืม
สวยแล้วก็ราศีจับมาเลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็บอกว่ามีความสุขมากงานเยอะมากทำงานตลอด7วันนั่นเองนะคะและที่มีความสุขอีกเรื่องก็นั่นก็คือใช้หนี้ให้แม่น้อยได้แล้ว
ใช
แล้วก็
่
นอกจากนี้นอกจากใช้หนี้ไปหมดแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมีทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเช่นมีบ้านมีรถในขณะที่วัย30ปีนั่นเองก็ถือว่า
ค่ะ
ปีเนี้ย
เป็นวัยที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
ค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของคุณยาย่าหญิง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลยนะคะเพราะอาจารย์ใช้ลูกแก้วในเรื่องของการตรวจดวงแล้วเนี่ยได้ลูกแก้วของเทพเจ้าซูขึ้นมาเทพเจ้าซูนี่หมายถึงในเรื่องของความสำเร็จการทำงานอะไรที่กว้างไกลนะคะโด่งดังไปถึงต่างประเทศก็คือการมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนั่นเองนะคะมีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาด้วยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นปีที่รัฐาเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกไต่ระดับไปได้อย่าง
ค่ะ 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 อืม
สบายๆเลยทีเดียวนะคะในเวทีของ การแสดงทางต่างประเทศนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินมองแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคนิดนึงมีปัญหานิดนึงคือกว่าจะได้มาค่อนข้างเหนื่อยค่ะเพราะลูกแก้วที่อาจารย์เลือกมาในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นลูกแก้วเกี่ยวพันกับ
ค่ะ
เทพเจ้ามาก็คือการสงครามนั่นเองนะคะเป็นการเงินที่เหน็ดเหนื่อยแถมมีประกบด้วยไพ่6ดาบก็หมายความว่าเป็นการเงินที่ได้แล้วต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอาจจะเป็นช่วยเหลือใช้หนี้ให้แม่น้อยก็ได้อะไรประมาณนั้นคือตัวเองได้ใช้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอันนี้เรื่องของงานกับเงินอย่าง
ก็ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของอาจารย์เดียบ้างโก
เดียว
ค่ะ
อินเตอร์ไปจะรุ่งรุ่งนานไหมคะอาจารย์จะ
อ่า หลายคนจะแปลกใจ
go ไปสู่ฮอลลีวูดไหมอืม
คือหลายคนจะแปลกใจว่าพวกดาราหรือศิลปินต่างๆเนี่ยพออายุเยอะแล้วก็จะเริ่ม
ค่ะ
down ลงแต่ทำไมคุณญาญ่าหญิงเนี่ยอายุ
อืม
30 กลับเป็นจุดเริ่ม จริงๆเขาเคยดังมาช่วงนึงแหละ แต่ก็จะเป็นการดังแบบเด็กๆ
ค่ะ
แต่ว่าทำไมอยู่ดีพอเข้าอายุ 30 เขากลับสามารถที่จะรุ่งขึ้นอีกครั้ง จะสังเกตว่าคุณญาหญิงเกิดวันที่ 19 พฤษภาคม
ค่ะ
ดวงนี้นะคะดวงนี้เป็นดวงที่บ่งบอกเลยว่า ถ้าเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็มีความพยายามสูงเขาจะประสบความสำเร็จก็คือ 1 กับ 9 เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์เขาจะโด่งดังมากนะคะ และจากไพ่ที่อาจารย์จับได้เนี่ยเขาจับได้ไพ่
อืม
ของดาวราหูไพ่จัดเมนซึ่งหมายถึงดวงของเขาดังไปถึงต่างประเทศเขาได้โกอินเตอร์แล้วก็งานต่างๆที่เขาริเริ่มจะเป็นที่ยอมรับ
อืม ค่ะ
คุณย่าหญิงเขาจะทำงานแบบว่า คือเก็บเงินได้ตลอดเลยคือสิ่งที่ให้ระวังก็จะเป็นในเรื่องของความรักมากกว่า
อืม ความรัก
ที่อาจจะต้องวางลงค่ะวางลงก่อนแล้วก็ให้คบหากันแบบเพื่อนดวงคุณยาย่าหญิงนะจะเป็นดวงที่สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานประสบความสำเร็จก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นในเรื่องของรักให้คบกันแบบเพื่อนคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ที่เรื่องของสุขภาพค่ะ
อืม ค่ะ
สุขภาพเนี่ยให้ระวังมากๆในเรื่องของข้อต่อช่องท้องต่างๆหมดลูกนะคะ
อืม ค่ะ
จะแบบว่าให้ดูแลคือทานอาหารให้เหมาะสมกับธาตุเนี่ยก็จะทำให้เกื้อหนุนทำให้เขาสามารถที่จะแบบว่า
อืม
ประกอบงานหนักๆได้แล้วก็เก็บเงินให้คุณแม่ความกตัญญูทำให้เขาดวงไม่ตกค่ะ
ก็เรียกได้ว่า lucky in game เพราะฉะนั้น
ใช
ใช
ความรักก็อา
่
่
จจะต้องชะลอชะลอไว้หน่อยหรือว่ารักษาระดับไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทำงานเก็บเงินไปก่อนนั่นเองแล้วถ้าทำงานมากๆก็จะส่งผลปกติอยู่แล้วสุขภาพอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นจะต้อง
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
balancing ชีวิตตัวเองให้ดีนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณยาย่าหญิงด้วยนะคะแหมโอ้โหหน้าแบบว่าเขาเรียกว่าสวยขึ้นผิดหูผิดตาแล้วก็
ค่ะ อื
go inter กันแบบว่าสุดยอดจริงๆ
ม
เขาเรียกว่าออร่าจับค่ะคน
นะคะ
ใช่ค่ะ
ดวงดีราศีจะกำลังจะ
ออร่าเยอะมาก
ชอบ
เริ่ม
อ๋อ
เลยลักษณะของเขาคือลักษณะของเขา
จับแล้ว
สวย
ตอนนี้เขาไม่เหมือนคนไทยเลยนะเขาเหมือนแบบว่าดาราสากลนะใช่
เหมือนฝรั่งไปเลยเหมือนฝรั่งไปเลยใช่
เหมือนพวกอินเตอร์
ค่ะ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองกำลังดวงไม่ดีดวงตกอยากจะเสริมดวงนะคะตอนนี้เราก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะก็คือจี้นักษัตร12ราศีนั่นเองนะคะสำหรับที่ใครอยากจะ
ค่ะ
เอามาเสริมดวงตัวเองในเรื่องของความรักการเงินการงานนะคะก็มีให้เลือกนะคะทั้งที่เป็นจี้นักษัตรล้อมทับทิมแล้วก็เป็นจี้นักษัตรล้อมเพชรด้วยทั้ง12ราศีนั่นเองนะคะในเรื่องของการพยากรณ์จี้นักษัตรบ้างค่ะอาจารย์แพทย์
ค่ะ
ในเรื่องของจะมาเสริมดวงได้ยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกก่อนว่าปีนี้ปีมะเสงปีมะเสงเนี่ยปีชงกับปีมะเสงคือปีกุล นะคะปีกุลเนี่ยปะทะกันอย่างแรงเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เกิดในปีมะเสงหรือใครที่เกิดในปีกุลก็แล้วแต่นะคะควรที่จะเลือกหาจี้มาห้อยและแต่จี้ที่จะมาห้อยเนี่ยต้องเป็นคู่หะกันก็คือปีวอกนั่นเองนะคะเอาปีวอกมาห้อยเพื่อที่จะลดแรงปะทะตรงนี้ให้น้อยลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงหรือปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่มันจะมาเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นจี้นักษัตรล้อมทับทิมเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยก็ราคา 899 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สอบถามที่อาจารย์ได้เลยว่าเอ๊ะจะห้อยอะไรถึงจะมา balance ในชีวิตตัวเองได้นะคะทางด้านอาจารย์เดียบ้าง
ค่ะ
มันจะมีล้อมเพชรด้วย
ค่ะ
เมื่อกี้ล้อมทับทิมไปแล้วสีแดงๆ
อ่า ค่ะ
คราวนี้เป็นล้อมเพชร อันนี้มีอาจารย์มีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับคนที่จะซื้อสร้อยไปจี้ไปห้อย
คือถ้าทั้งสองอย่างคือถ้าเกิดว่าเราต้องการในเรื่องของการเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
การที่เราต้องการความรู้สึกบริสุทธิ์ใจกับคนรอบข้างก็ให้ซื้อแบบล้อมเพชร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราต้องการความเป็นหนึ่ง การชนะหรือว่าการแข่งขันที่จะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็เอาล้อมทับทิมไปนะคะอาจจะให้เลือกสองแบบนี้
ค่ะ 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 คุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นนะคะจี้นักษัตรล้อมทับทิมนะคะก็ราคา 899 บาท แล้วก็จี้นักษัตรล้อมเพชรนะคะก็ราคา 999 บาทเท่านั้นเองนะคะสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามหรือโทรมาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 0933216173 นะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะคะตอนหน้ากลับมาพบกับข่าวของหนุ่มๆวังจุฑาเทพบ้าง
อ่
ลาไป
ซีรีส์
า
แล้ว
จบไปแล้วแต่ก็ยังกระแส
แต่ยัง
เสียดาย
แรง
ฮอต
ค่ะใช่
อยู่ยัง
ตลอด
ใช่
ฮอตอยู่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เลย